<coughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมหลังจาก บ่ได้เฮ็ดคลิป ห่างหายไปหลายมื้อหลายเว็นนะครับ ผมยากนำการนำงานนะครับ ผม กำลังจะไปทำงานคือเก่านะครับ ผมมื้อนี้ไปสวยจังหน่อย เห็นภาพบรรยากาศเลยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับ ผมโอ้ยนก มันลงมากินหยังเนาะซูมให้เบิ่ง โอ้ยยังมีแหไปหว่านเด้เนาะ มันคือดีคักแต่นี่แหม ปาด โอ้ยอย่าไปเฮ็ดเขาเถาะ นะครับภาพบรรยากาศความสวยงามนะครับ ฝนฟ้ามืดครึ้มคือเก่าครับผมฝนตกครับตกตลอดเลยครับผม บ่รู้ว่าสิหยุดตกมื้อใดนะครับ มันก็ตกจังซี่ตลอด ผมก็เฮ็ดงานใส่กับฝนตลอดคือกันนะครับ ผม เห็นว่าสุดเบิดเท่านั้น นะ เพิ่นหว่านข้าวก็นี่ก็บ่แม่นคนหว่านบ่เป็นนะครับหว่านเป็นอยู่ครับบ่ได้พอหว่านแล้วก็จะว่าฝนตกมามันเหาะ หม้องห่างก็ห่างหม้องเพิ่นได้สามนะครับ เออ เพิ่นได้สาม ทางที่ก็ คักเตือบเพิ่นก็ได้เขียวแล้วนะครับทางนี้ เอ้ามาหยังอีกล่ะนี่ เฮ้ย เออหมาอีหลีตัวนี้ เอานะครับภาพบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับบ้านป่าบ้าน นอกเฮาเนาะครับผม <coughs> อ่านะครับอ่าเดินทางต่อครับผม เอานะครับหลังจากที่ฝนตกหลายมื้อนะครับ ผม โอ้โห นะครับ หลังจากฝนตกหลายมื้อนะครับน้ำเริ่มไหลนะครับน้ำมาจากภูนะครับ ปลายน้ำมืออยู่ถึงภูนะครับ ผม นะครับทุกปีมันที่ท่วมครับสายพานเส้นนี้นะครับสายพานเส้นที่ท่วมนะครับ ให้หน้าก็เจ้าดำไปแถวนี้นี่ก็ท่วมหมดกันนะครับ ผม แต่ปีนี้เบิ่งมันที่ท่วมบ่แต่ว่าน้ำรู้สึกมาไวอยู่นะครับเริ่มสิมีแนวโน้มว่าจะ ไปทางท่วมหมดหลาย ซีดเบ็ดนี่โอ้คักเพราะมันสิไหลแม่น้ำเส้นนี้มันสิไหลลงไปต่อกับแม่น้ำพองครับเชื่อมกับแม่น้ำพอง นะครับพุ่นละไหลลงไป นะทางแม่น้ำพองเนาะ เขื่อนหนองหวายพุ่นละครับ ผม ท้องทุ่งบรรยากาศทุ่งนานะครับโอ้อยากถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมเอาไปนะครับ ผม เรื่อยๆเนาะ คลิปก็บ่ใครได้เฮ็ดนะครับก็ยากนำการนำงานนะซ่อมรถซ่อมลากก็บ่แล้วจักเที่ยนะครับ มันหน้าฝนเนาะ <coughs> นี่หม่องนึงครับผม โอ้สุดๆครับสุดๆสุดยอดครับสุดยอดโอ้ยนะครับ น้ำเออขึ้นมาครับทางนี้เออขึ้นมา ทำงานในงานหน้านะครับ ทางนี้คือกันนะครับผม ท้องในท้องหน้านะครับ ผมโอ้ยเขาก็เจ้าก็เขียวแล้วครับผม นะ ตรงไงตรงหน้ารอน้ำให้น้ำหน้าครับผมโอ้ยแต่สวัสดีครับภาพบรรยากาศเก่าๆ กับควบเก่าควบหลังนะครับผม บ้านไร่ปลายสวน <coughs> เขาเริ่มเขียว เริ่มสามมองไหนมันบางมองไหนมัน อันนั้นก็เริ่มสามเริ่มหยังกันเนาะครับผม โอ้ยงามงามงาม เพราะว่าฝนมันสิเลี้ยงช่วงนี้ หลายมื้อนะครับติดต่อกันหลายมื้อแต่จะตกมาเนี่ย แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิ หยุดตกมื้อใด ตอนนี้มันก็ลิ่นน้อยๆนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ปิกอัพมามื้อเดียวมอไซค์เพราะว่ามอไซค์มันคล่องตัว นะครับหาที่จอดก็ง่ายบ่คือปิกอัพนะครับ เข้าไปในโรงงานหาที่จอดเนี่ยรถใหญ่ อ่า ความสวยงามสองข้างทาง อาจจะเสียงดังวื้อวื้อมาเนี่ยนะครับเสียงลมเสียงหยังกะ ผมสมมติสาฟังเอานะครับผม ป่าอ้อย เออ อันนี้ก็ป่ามันงามแล้วครับผม ป่ามัน ไปเบิ่งนะครับ เบิ่ง เออ ทั้งพี่กับแม่นครับทั้งพี่ อันนี้กับแม่นครับ ลูกหูลูกตา ป่ามันเขาเจ้านะครับเอ้ยมันธรรมดาครับเหลี่ยเอียดเอียนเลย โอ้ยสวรรค์ มันได้ปุ๋ย ปุ๋ยได้มัน เดี๋ยวเดี๋ยว เพียงใดเนาะครับทางบ้าน แต่ละคนเนาะครับผมฝนตกอยู่บ่เนาะ <coughs> บ้านผมก็ คือคักแท้ เดี๋ยวกัดกูแล้ว เอ้ยสุดยอดสุดยอด นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะเข้าโรงงาน เออ เข้ามาในหมู่บ้านนะครับผมทางผ่านหมู่บ้านเพิ่น นะครับ ขับรถเร็วก็บ่ได้ครับต้องไปเรื่อยๆ ทางสี่แยกอันตราย อึ๊บโอ้ย นะครับ โอ้ ผมก็ สุดๆครับสุดๆป่ามันนั่นมาโพดแต่มันแหล่ครับจ้ะ ฝนตกมาอากาศก็เริ่มเย็นบรรยากาศดีครับ สุดยอดสุดยอด โอ้น้ำท่วมนี่แค่บางๆนะครับบัดนี้โอ้มาคักแต่ว่าน้ำ ปาด ห่วยมันสิลอยทางขาดมาตัวนี้ ปาดน้ำ สวรรค์มันเขาเจ้าเนาะครับเหลี่ยคักงามคักถึงได้ฝนเนาะ โอ้ยสภาพทางไปเฮ็ดงาน ก็สวรรค์เนาะพี่น้อง เออภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ มา เบิ่งมาแยงนี่เด้อครับอุ้ยทาง ปาดแสดงว่าน้ำไหลทางนะครับตอนมันตกมาครับเบิ่งดู น้ำไหล เอ่ออาจ เตือดเตือดเลย โอ้ยโอ้ยจะสิเลี้ยวไปทางไหนครับ นั่นจะไปเลี้ยวใส่หลุมโอ้ย ปลา มันปลาหยังเนาะครับผม <coughs> โอ้รถซิ่ง บรรยากาศสวยๆงามๆนะครับผม โอ้ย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  อึ๊บ โอ้ยมาแล้ววันน่ะฝนตกแห้ง น้ำ ของนี้ครั้งแต่แล้วมันไหลตาดลงมานะครับผม ว้าย อึ๊บอึ๊บอืม ทำยังไงได้เนาะหน้าฝน มันสุดยอดดีเลยครับฝน แต่ว่าช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานี่มันสิจังไดเสียเนี่ย ผมย่านแต่มัน แห้งมันตาตักเตียนละเด้อเนี่ย คิดว่า เอานะครับผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าไอ้ ทางข้างหน้ากับเบื้องสภาพรถนะครับผมผมมือหนึ่งผมถือกล้องนะครับผม อ่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเลยครับผมเฮาเพิ่งจะได้เฮ็ดคลิปหลายมือแล้วเนาะครับเฮาก็ได้เฮ็ดคลิปครับผมสวัสดีครับ อืม เออ พ่อได้ไปอ้าง อ่าปลาจุค่า อ่า นะครับที่ปลูกปีไก่นะครับสูงท่วมหัว โอ้ ฮะ แต่ว่ามันมีแต่หญ้า มันข้างทาง เออ โอ้ ครับพี่น้องเอ้ยคุณ อยู่ค่า ปีเดียวแต่มาโพดมาโพดบักโม่หาหน่วยแต่บัดนี้ เอานะครับถ่ายเบิ่งสำนี้นะครับผม